สะพานมิตรภาพไทยลาวกำลังคึกคักเป็นพิเศษ เมื่อการเดินทางที่สะดวกกลายเป็นเส้นทางหลักให้พี่น้องชาวลาว หลั่งไหลเข้ามาเติมเต็มความต้องการแรงงานในบ้านเรา ทดแทนกลุ่มเดิมที่กำลังถูกจำกัดสิทธิลง
แรงงานเหล่านี้กำลังเข้าไปเติมเต็มงานที่ขาดแคลน ทั้งภาคก่อสร้าง เกษตร โรงงาน และที่สำคัญที่สุดคืองานบริการ และงานดูแลบ้านที่ใกล้ชิดกับชีวิตประจำวันของพวกเรา
สาเหตุที่ต้องเปลี่ยนผ่าน เพราะรัฐบาลไทยจำเป็นต้องคุมเข้มแรงงานกัมพูชากว่า หนึ่งแสน คนที่ระบุตัวตนไม่ได้ เพื่อจัดระเบียบใหม่ และสร้างความมั่นใจด้านความปลอดภัยให้กับคนในประเทศ หัวใจสำคัญของการจ้างงานคือผลประโยชน์ร่วมกันครับ นายจ้างไทยได้แรงงานที่พร้อมทำงาน ช่วยให้งานเดินต่อเนื่อง ขณะที่แรงงานลาวได้ค่าตอบแทนที่เหมาะสม และโอกาสสร้างรายได้อย่างถูกกฎหมาย เมื่อทั้งสองฝ่ายเข้าใจกัน
สดใหม่เลยจ้าเลือกได้เลย
การทำงานก็เป็นไปอย่างราบรื่น นี่คือความสัมพันธ์แบบได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ
ที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยไปพร้อมกัน จำไว้ว่า แรงงานที่เข้าระบบ ถูกกฎหมาย และตรวจสอบได้ จะทำงานได้ต่อเนื่องยาวนาน ไม่ต้องหลบซ่อน และทำให้นายจ้างอย่างเราใช้ชีวิตได้อย่างไร้กังวล